พี่
อืม
เมื่อเมื่อไหร่จะถึงเมืองเลยครับนี่
โอ้อีกไกล
โอ้
กว่าจะถึง
ผม ผมหิวแล้วว่ะ
อืม
แวะหาอะไรกินกันสักหน่อยไหมพี่
กินส้มตำดีกว่าไหม
เอ้า
พี่ว่าส้มตำเรากินแล้วมันจะได้ตาสว่าง
เออเออเออดีดีดีพี่
เออ
เอาดูดูแถวนี้มีไหมนี่
เออ แถวนี้นี่ไงนี่ไงข้างหน้านี่ไง
อ่า
อะไรฮอดแล้วไก่ย่างเอ็นทีนี่สูตรเขาสวนกวาง
นี่แหละนี่แหละ
ส้มตำเผ็ดๆเนาะเอาร้านนี้เลยเนาะ
ใช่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 ไก่ย่างด้วยโอ้เขา
เอาเอาเอาโอเคร้านนี้แหละเอาร้านนี้แหละ
น่าจะอร่อยนะพี่นะ โอ้ไปไปไปเล่า
โอเคครับ
น่าจะเป็นร้านนี้ครับพี่นะ
สวัสดีจ้าย
เออร้านร้านนี้แหละร้านนี้แหละร้านนี้แหละ
กินหยังดีเนาะค่ะมื้อนี้
มีอย่างกินแน่นอนไหมค่ะ
ที่ตำแตงตำถั่วตำไทยตำลาวตำดองแดงไก่ย่างหมูน้ำตกเนื้อแดดเดียวปลาส้มทอดค่ะ
กินอะไร
กินตำพวงนมดีไหมครับกินตำพวง นมดีไหมครับ
ไปนั่งรอเดี๋ยวพี่สั่งเอง
ตำพวงนมมามีนะคะมีแต่ตำตีนไก่
ตำซัวมีบ่น้อยไหมค่ะ
ตำทั่วเบิดค่ะ
อืม ตำแตงมีบ่วันนี้
ตำแตงก็เบิดค่ะ
แล้วตกลงเหลือตำอย่างน้อยไหมค่ะนี่
มีตำปลาตำเอ็นที่ค่ะ
ตำเอ็นที่เป็นแบบไหนเนาะบาทนี่
ต้องลองซิมเบิ่งเด้อค่ะว่าจะเป็นที่เป็นจั่งใด
พี่เออครับ เออคันสั่นเอาตำเอ็นที่กับปีกไก่เด้อ
จ้า
ครับผม
เชิญนั่งกันเลยค่ะ
ครับครับครับตำแซ่บๆได้ไหมค่ะ
จ้า อันนี้คือเมนูแนะนำเด้อค่ะ คือตำเอ็นที่อันนี้เป็น signature ของทางร้านเฮาเด้อค่ะ
โอ้
แซ่บมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
เป็นตาแซ่บแท้เนาะไหมค่ะน่าอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
เอาเอาเอา
ลองชิมดูสักหน่อยพี่แซ่บหรือเปล่า
เออเอาลอง อร่อย อืม ส้มตำอย่างนี้เลย เสื่อนหมอกกอก
เอ็นที่เอ็นที่โอ้เป็นแซ่บพ่อเนาะ
อืม นี่ไก่ย่าง ชิมไก่ย่างมันด้วยแซ่บบ่เลย โอ้นี่ก็สุดยอดเลย
อืม
ตำเอ็นทีไหม
อ่านี่ร้านนี้นี่
ตำมั่วตำซั่วตำเอ็นทีไหม
โอ้
แซ่บแซ่บ พาแม่ค้าตำหมูหุ้งก็แซ่บแท้
สุดยอดจริง
จ้า ถ้าผ่านมาทางนี้ถ้าออกมาจากตัวเมืองขอนแก่นผ่านถนนเล่านาดีมาถึงแยกเล่านางามก็สิเห็นร้านเฮาอยู่ฝั่งขวามือทางสิไปอำเภอพะยืนไปชัยภูมิร้านเฮาสิอยู่ทางขวามือเด้อค่ะ เอ็นทีไก่ย่าง เฮาบ่ได้ขายแต่ไก่ย่างเด้อค่ะเฮายังขายเต็นท์รถมือสองแล้วก็ก็สิมีเมนูแต่ละมื้อแนะนำลูกค้าคือสิมีหมูแดดเดียว หมูน้ำตกปลาส้มทอด ตำป่าตำซั่วแล้วแต่ที่เฮาสิมีเมนูแนะนำลูกค้าแต่ละมื้อ แล้วทางร้านเฮายังมีผักปลอดสารพิษ ปลูกเองค่ะบ่ได้ใส่บ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง ถ้าผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้เด้อค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ศูนย์ เก้า หก สอง ฝากไว้ในเด้อค่ะ หรือสิเบิ่งทาง Google Map เฮาก็ยังมีเด้อค่ะร้าน NT ไก่ย่าง
เฮ้ยกับข้าวเขาก็โอเคนะ
อร่อยที่
อร่อยอร่อยทุกอย่าง
ใช่ส้มตำเย็น โอ้สุดยอดเลย ไม่ได้ไม่ได้
น้ำมะพร้าว มะพร้าว หอมมะพร้าวฝั่งโน้น อร่อยอร่อย เดี๋ยวที่ว่ามันจะพัก หานอนแถวนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลองถามแม่ค้าดูมีรีสอร์ทบ้างแถวนี้ แม่ค้า รบกวนถามนะครับพอดีแถวนี้พอมีรีสอร์ทแต่นอนจะขึ้นเพราะว่าที่ข้าเดินทางมันเดือดพอดีเดือด
อ๋อ รีสอร์ทบ่ค่ะพี่ โอ้นั่นแม่ค่ะก็บ่ค่อยรู้จักปานใดแล้ว แนวนางบ่ได้ไปไสมาไสเนาะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ตำแต่บักหุ่งอยู่ร้านนี่ค่ะ เอ๊ถ้าจำบ่ผิด ไปอีกประมาณกิโลหนึ่งน่าจะมีรีสอร์ทอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าถ้าได้ห้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็อย่าเอาเด้อจ้า น้ำมันบ่ค่อยไหลปานใด แต่ว่าห้องเบอร์ห้า แอร์ก็บ่เย็นเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าสิเอาก็ เบอร์หกโอ๊ยบ่ได้ดอกอ้าย เสียงมันดัง
ไม่เอาใช่
แนวนางบ่ได้ออกไปไสจักเที่ยเนาะค่ะเลยก็บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด แต่ละมื้อขายแต่ของอยู่ร้านค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปรู้ทุกห้อง
เดี๋ยวคิดตังค์
คนบ่ได้ออกไปไสมาไสจักเที่ย
สงสัย เราไปนอนที่อื่นดีกว่า
ไปที่
ไม่ไหวนอนนี่ เดี๋ยวเจอห้องเตียงดัง
รู้ทุกห้อง
เดี๋ยวคิดตังค์ก่อนลองให้ครับ แม่ค่าเก็บตังค์นะครับ
จ้า สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เจ็ดบาทครับ เดี๋ยวสแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยด้วยครับ
จ้า ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาในเด้อค่ะร้าน NT ไก่ย่างหรือสิเบิ่งใน Google Map ก็ได้เด้อค่ะ ของเฮาก็มีซอยแชร์ซอยกดไลค์ให้นำในเด้อค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บอยู่ไหมฮะ
เออ
ตกลงแล้วมื้อนี้สิพักรีสอร์ทอยู่นี่บ่แถวนี้บ่คะ
โอ้
อืม
คือสิบ่คือหรอไหมค่ะผมอยากมาถึก ห้องเตียงดัง
ก็ว่าเดี๋ยว
เออ
ห้อง ห้องนั้นมีมดอีกเดี๋ยวเอาไป
เพราะว่าเราไปหานอนที่อื่นดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ครับครับ เจอกัน ข้างหน้าเด้อ
โอ้ยกะสิมาให้ฮู้ได้จั่งใดน้อแนวแต่ละมื้อก็ขายแต่ไก่ย่างกับตำบักหุ่งอยู่ร้าน แนวคนบ่ได้ออกไปไสมาไสเนาะจักสิมาฮู้ว่ารีสอร์ทอยู่หม้องใด